สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้กะเริ่มต้นเดือนใหม่ที่ดีนะจ๊ะเนาะ วันนี้วันที่หนึ่งกุมภาเนาะจ้า นุ้ยสิพามาเก็บเห็ดไปส่งลูกค้า ไปจ้า มันพอได้เก็บแล้วนะจ้า อันนี้กะ <laughs> กำลังขึ้น ขึ้นใหม่ แปลงข้างในพ่อพวมทำความสะอาดเนาะจ้า แต่ว่าพ่อก็ตัดพวก <laughs> ไอ้ดอกน้อยที่มันขึ้นใหม่นะจ้า พ่อเลาบ่เห็นกะสังเวยกันไปสามสี่ดอก <laughs> ไปจ้า เราไปเบิ่งเนาะ อื้อหือ พามาชมสวน สวนของเราเอง นี่ เดี๋ยวก่อนไปเบิ่งเห็ดนี่สิพามาเบิ่ง ไอ้ปลูกเห็ดเนาะจ้า ฝั่งพู้นปลูกเห็ด ฝั่งนี้นุ้ยเฮ็ดสวนผสมประสานเนาะจ้าเนาะ มีทุกอย่าง เห็นบ่จ้า อันนี้ก็กกผักหวานจ้า อันให้ ให้มันยอดงามยอดหยังก่อน เดี๋ยวมาถ่ายให้เบิ่ง นี่ ยอดกำลังงามจ้ะ รัวรัวเห็นบ่จ้ะ โอ้ย บักคำแปนี่ต่อยเอามื้อวานนี่จ้ะ ไปจ้า เดี๋ยวนี้พามาเบิ่งเห็ดเนาะ เก็บเห็ดส่งลูกค้า อันนี้ผักหวานเรา เห็นบ่จ้า เห็นบ่จ้าพี่น้อง มันพาย่าง ค่อยๆย่างเนาะจ้ะเนาะ มันจั่งสิแบบ เห็นบ่ มันขึ้นเป็นจุ้มเดียวจ้า ไปเก็บเห็ดส่งลูกค้ากัน ไปจ้าไปเก็บกัน อาจจะมืดแหน่เด้อจ้าเนาะ แสงบ่ค่อยมี อืม ดอกแรก ปิดไว้นะจ๊ะ นี่ กะตาเปลี่ยนไปเด้ คาดว่าสิได้หลายก็ทุกรอบ <laughs> ไปจ้ะ ดอกนี่บ่ใหญ่เราก็เอาไปเลยเนาะจ้ะเนาะ เหมือนมันนี่ มันเริ่มบานแล้ว สองอันนี้เนี่ยสิจ่งไว้เนาะ มันยังน้อยอยู่ มาเอาอันนี้ ขึ้นอยู่ใกล้กกผักหวาน ผักหวานป่าเฮาเนาะจ้ะ แฮ่งย้านตายอยู่ นี่อีกดอกจ้า เก็บ นี่ก็ขึ้นแถวกกผักหวาน จ้ะ เป็นตาเอาบ่น้อ สิเก็บไว้บ่นี่ เอามาเลยจ้า ย้านผักหวานมันตายเนาะ มันเกาะฮากผักหวาน นี่ต้นผักหวานป่าเฮา ทางนี้มันเหมือนแบบว่า ไอขึ้นหลายแม่จ้า มันก็เลยดอกบ่ใหญ่ปานใดเนาะ บ่คือรอบก่อน เบิ่งขึ้นใต้ท่อ มันขึ้นบ่ได้ อ่า นี่จ้า มันขึ้นในท่อ ขึ้นใต้ท่อ อืม เอา คืองัดยากแท้ นี่ ดอกน้อยๆนี่ฟอละจ้ะ ว่าเป็นหยัง เอาดอกนี้ เดี๋ยวมื้อนี้สิเอาเฟี้ยงมาโปกอยู่จ้ะ พ่อกำลังทำความสะอาดแปลง ดอกน้อยนี่ก็ฟอ มันขึ้นอันหลายแม่จ้ะ ขึ้นแบบว่าขึ้นหม้องเดียวเกินไปโพด สวยจ้า พอเก็บเลยจ้ะนี่แบบนี้ เบิ่งจุ่มนี่ <laughs> กำลังงามจ้ะ มันออกหลายโพดมันเลยดอกบ่ใหญ่คือรอบก่อน ถ้าออกห่างๆกันมันจะดอกใหญ่อยู่จ้ะ อันนี้มันออกเป็นจุ่ม งัดจ้ะพี่น้อง บุย อันนี้ก็พวมแตก จุ่มนี่กันจ้า มันสินั่งจั่งใดล่ะ อื้อ อื้อ อืม บานแล้วจ้ะ แต่บานพองามเนาะ อืม จุ่มนี่หลายดอกอยู่เด้ ว่างหันไปสองแล้วเนาะ อันนี้สาม ดอกที่สี่ โอ้ย โอ้ ติดกัน ดอกที่สี่ ห้า ลุ้นกันนะจ๊ะ ว่าจะได้จักดอกจุ่มนี่ อันนี้กันหก เจ็ด ดอกใหญ่กว่าหมู่ หกแล้วนะจ้ะ เจ็ด <laughs> มายังไง แปด เก้า สิบ อืม ได้สิบดอกแล้วจ้ะ สิบเอ็ด อืม สิบสอง ซ้อนกันอยู่ สิบสาม นี่ นี่ก็หัวกำลังสิขึ้น เห็นบ่จ้า สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดดอกจ้ะ จุ่มนี่ ดอกมันบ่ใหญ่เนาะ นี่ จุ่มแรกของเรา ไอ้จั่งซี้นี่ก็สิจ่งไว้เนาะ นี่ ก็จะเหมือนเริ่มฝ่อแล้วก็ปล่อยมันไปเนาะจ้ะเนาะ เราไปเบิ่งจุ่มต่อไป ไปจ้า นี่พ่อทำความสะอาดแปลงไปจ้ะ ได้แถว <laughs> อันนี้ก็บ่เห็นเนาะ สังหารโหดไปแล้ว <laughs> เห็นพ่อว่า อันนี้แถวนี้เนาะ เห็นพ่อว่ามันจะขึ้นใหม่อยู่เดะ เห็นพ่อทำความสะอาดเห็น นี่จ้ะ ขึ้นใหม่ รอบต่อไป เดี๋ยวกะคิดว่าสิได้เก็บอีกเนาะจ้ะ นี่ เพราะว่า เพราะว่าทำความสะอาดออกแล้วเพิ่นสิเอาเฟียงมาปกเนาะ น่ะ อีกดอกหนึ่ง อันนี้ขึ้นใหม่เนาะจ้ะนี่ ก็กำลังขึ้นเนาะ อืม ทุลักทุเลแหน่เด้อพี่น้อง พาไปเก็บอีกจุ่มหนึ่ง รอบนี้เรามีอยู่ประมาณสองหมู่นี่ล่ะจ้ะ นี่ เนี่ยอีกอัน อันนี้สิเก็บไว้ถ้าเก็บพร้อมกับไอ้พวกขึ้นใหม่เนาะจ้ะ ไปจ้ะ ไปเบิ่งหนูสิพาไปเก็บอีกจุ่มหนึ่ง นี่จ้ะ ย่างออก ตรงประตูออกสวนเราแล้วเนาะจ้ะ นี่เห็นบ่จ้ะพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่ง เกิดอยู่ผู้เดียวมันก็จะดอกงามแน่จ้ะ นี่ไปจ้า นี่จ้ะ รอบก่อนเราเก็บแถวนี้เนาะ นี่ นี่ ไอ้ที่ว่าต้นโน่นนี่ตาย รอบนี้ก็ขึ้นแถวนี้ละจ้า แต่ว่าข้างในก็นี่จักหน่อย เดี๋ยวนี้พาไปเบิ่งเนาะเห็นบ่จ้ะ ดอกนี่ก็สิเก็บไว้เนาะจ้าเนาะ นี่สิเก็บไว้ถ้าเอาพร้อมกับพวกที่กำลังขึ้นจ้ะ เห็นบ่จ้าพี่น้อง โอ้ย กำลังบาน ไปเบิ่งกันนะ ยังบ่ทันได้สุดอยู่ ไม่ว่าในสิเก็บไว้ ดีบ่ นี่ไปเก็บทางพุ่นก่อนเนาะจ้า เราก็เก็บเลยเนาะ อืม นั่นทางนี้มันจะบานกว่าทางนั้นอยู่เนาะจ้ะ อืม ถูกน้ำเวลาแม่หดผัก อืม แม่หน่อย <laughs> สวยจ้า ถึงบานก็เหมือนแบบคล้ายๆว่าบานพอกินเนาะ อืม ดอกสวย ไอ้น้อยๆนี่ฟอนะจ๊ะ อืม อืม เราก็ปล่อยมันเลยเนาะ มันขึ้นเหมือนแบบขึ้นหลายมันก็ฝ่อเป็นธรรมดาเนาะจ้ะ อืม บาน บานไวจ้ะ มันถูก อ่า มัน ถูกน้ำ หือ แหน่ ใกล้เต็มกะตาเราแล้วเด้ อืม เปลี่ยนมุมถ่ายเนาะจ้ะ โอ๊ย อะไรมันโดน <laughs> งัดจ้าพี่น้อง ใกล้เต็มตาแล้วจ้า จุ่มหนึ่ง มันสิเอาทางใดดี อันนี้มันเฒ่าแล้วเนาะจ้าเนาะ เราก็จะบีบมันลงเป็นเชื้อต่อไป เรามาเอาพวกนี้กัน เกิดติดกัน สวยบ่จ้า เอาออกจ้ะ มันฟอเนาะ หาช่อง บีบมันเลย ไม่ใช่มันเป็นแบบเชื้อผ้านี่เลยจ้ะ เอาสามอันนี้ อืม จ้า งามๆจ้ะ สรุปดอกนี้ไม่สิเอาเลยเนาะ เหมือนมันก็ขึ้นพร้อมกันกับไอ้หมู่นั่น หืม โอ้ย พี่น้องเบิ่ง หากยังไม่ยาวแท้ ยัดเข้าไปเนาะ ปิดจ้ะ <sighs> สวยอยู่จ้า อึ๊บ อึ๊บ อ่า ดอกนี้คือสิเก็บไว้ ถ้าเอาพร้อมหมู่มันพู้นล่ะจ้ะ ให้ได้เต็มตาพอดีเนาะ จ้า คลิปนี้ นุ้ยก็ม่วนบ่จ้า นุ้ยพามาเก็บเห็ดส่งลูกค้าเนาะ คลิปนี้นุ้ยก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะจ้าเนาะ เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้า ไปจ้า